แม้ทางมืดมิด โดดเดี่ยวอ้างว้าง รักจะนำทางให้เธอก้าวต่อไป เพียงเธอเชื่อใจ ว่าจักรวาลอยู่ข้างเธอ
หรือว่าความจริงซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์ใกล้ตัว สาส์นจากอัครเทวดามิคาเอล ถึงดวงใจที่สั่นไหว คุณเคยรู้สึกไหม ว่าบรรยากาศรอบตัวมันแปลกไป ความสงบที่เคยมีถูกรบกวนด้วยความอึดอัดที่หาสาเหตุไม่ได้ โดยเฉพาะกับคนในครอบครัวหรือคนใกล้ชิด ที่แววตาดูเหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ หากความรู้สึกเหล่านี้กำลังก่อตัวในใจคุณ สารจากอัครเทวดามิคาเอล หรือ Archangel Michael ที่ถูกส่งผ่านมาในวันนี้ อาจเป็นคำตอบและแสงสว่างที่คุณกำลังค้นหา นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือการนัดหมายจากเบื้องบน เพื่อเปิดเผยความจริงที่ถูกปิดบัง และนำทางคุณสู่การปลดปล่อย ม่านหมอกแห่งการทรยศหักหลัง เมื่อสวรรค์เริ่มเปิดโปง อัครเทวดามิคาเอลทรงประกาศว่า สวรรค์ได้เริ่มปฏิบัติการแล้ว เพื่อเปิดโปงการทรยศหักหลังที่อาจเกิดขึ้นอย่างลับๆ โดยบุคคลในครอบครัว หรือคนใกล้ชิดที่คุณไม่เคยระแคะระคายมาก่อน ความจริงที่ถูกซ่อนเร้นกำลังจะถูกเปิดเผยมิใช่เพื่อสร้างความแตกแยก แต่เพื่อนำมาซึ่งการเยียวยา และการปลดปล่อยคุณจากพันธนาการที่มองไม่เห็น การแทรกแซงจากสวรรค์นี้มาในรูปแบบของการเปิดเผยความจริง อัครเทวดามิคาเอล ถูกส่งมาเพื่อฉีกกระชากม่านหมอกแห่งความหลอกลวง และพิทักษ์คุณจากพลังงานลบที่มุ่งร้าย สัญญาณแห่งการตื่นรู้ เมื่อจิตวิญญาณคุณรับฟัง สารนี้จะสั่นสะเทือนอย่างแรงกล้าเป็นพิเศษ กับผู้ที่กำลังรู้สึกถึงความผิดปกติรอบตัว ความไม่สบายใจโดยไม่มีสาเหตุชัดเจน หรือความสงบภายในที่ถูกรบกวน นี่คือสัญญาณว่าจิตวิญญาณของคุณกำลังตื่นรู้ พร้อมที่จะรับฟังความจริง จงสงบนิ่ง และเปิดโสตประสาทแห่งวิญญาณเพื่อรับฟัง เพราะสวรรค์กำลังจะกระซิบความจริงที่ลึกล้ำกว่าสิ่งที่หูทางโลกได้ยิน การสงบนิ่งในที่นี้มิได้หมายถึงการนิ่งเฉยหรือเพิกเฉย แต่คือการสร้างพื้นที่ภายในให้ว่างพอ ที่จะรับการชี้นำและการเปิดเผยเพิ่มเติมจากเบื้องบน สงครามฝ่ายวิญญาณ และการพิทักษ์จากเบื้องบน คุณอาจไม่รู้ตัวว่ากำลังอยู่ท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณ และแสงสว่างในตัวคุณ คือสิ่งที่ทำให้คุณกลายเป็นเป้าหมาย แต่จงอย่าหวาดหวั่น เพราะสวรรค์กำลังเคลื่อนทัพเพื่อปกป้องคุณอย่างเต็มกำลัง ความชัดเจนกำลังจะมาแทนที่ความสับสน แสงสว่างกำลังจะขับไล่ความมืดมิด นี่ไม่ใช่เวลาแห่งความกลัว แต่คือเวลาแห่งการมองเห็นความจริง การทรยศที่เกิดขึ้นมิได้มีเจตนาเพื่อทำลายคุณให้ย่อยยับ แต่มันคือบททดสอบอันเข้มข้นที่จะผลักดันให้คุณก้าวไปสู่การยกระดับทางจิตวิญญาณ ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น และค้นพบจุดประสงค์ที่สูงส่งกว่าเดิมในชีวิต กระบวนการแห่งความยุติธรรม การฟื้นฟู และการก้าวเดินสู่อนาคตที่ใหม่ ผู้ที่กระทำการทรยศต่อคุณกำลังจะเผชิญหน้ากับผลกรรม และการพิพากษาจากสวรรค์ นี่คือกฎแห่งความยุติธรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงพ้น ในขณะที่คุณผู้อดทนและยืนหยัดในแสงสว่างกำลังจะได้รับการฟื้นฟูในทุกสิ่งที่เคยสูญเสียไป คุณจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งทางจิตวิญญาณ และได้รับความชัดเจนในการมองเห็นเส้นทางชีวิต การเลือกที่จะสงบนิ่ง และวางใจในพระเจ้าท่ามกลางพายุแห่งการหลอกลวงนั้น ได้ก่อให้เกิดการทำธุรกรรมทางจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ เพื่อนำพรและความช่วยเหลือมาสู่คุณ บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะก้าวเดินในโชคชะตาและอำนาจใหม่อย่างกล้าหาญ ปลดปล่อยอดีตที่เจ็บปวด และโอบรับอนาคตที่สวรรค์ได้จัดเตรียมไว้ สรุปอย่างลึกซึ้ง จากเงามืดแห่งการทรยศ สู่แสงอรุณแห่งการเป็นคุณคนใหม่ สารจากอัครเทวดามิคาเอลในครั้งนี้ คือการปลอบประโลมดวงใจที่บอบช้ำ และในขณะเดียวกัน ก็คือการปลุกพลังนักรบแห่งแสงที่หลับไหลอยู่ภายในตัวคุณ การทรยศจากคนใกล้ชิด แม้จะเจ็บปวดราวกับโลกทั้งใบพังทลาย แต่แท้จริงแล้ว มันคือกลไกที่สวรรค์ใช้ เพื่อเปิดเผยความจริงที่ถูกปิดบัง เพื่อชำระล้างพลังงานเก่าที่ไม่สอดคล้องกับเส้นทางใหม่ของคุณ และเพื่อผลักดันให้คุณก้าวเข้าสู่ศักยภาพที่สูงสุดของตนเอง จงวางใจในกระบวนการนี้ สงบนิ่งเพื่อรับฟังการชี้นำ และจงรู้ไว้เสมอว่า คุณไม่เคยเดินเดียวดาย แสงแห่งการพิทักษ์จากอัครเทวดามิคาเอลและถวยเทพกำลังโอบล้อมคุณอยู่ ความยุติธรรมกำลังจะปรากฏ และชัยชนะที่แท้จริงกำลังรอคุณอยู่เบื้องหน้า เมื่อม่านหมอกแห่งการหลอกลวงถูกเปิดออกด้วยดาบแห่งแสง จงอย่าเสียใจกับภาพลวงตาที่สลายไป แต่จงเฉลิมฉลองกับความจริงที่ปรากฏ และอิสรภาพที่แท้จริงที่คุณได้รับคืนมา
ความรักเติบโต เมื่อเธอเชื่อใจ ยินยอมปล่อยให้ แสงในใจนำทาง แม้ทางมืดมิด โดดเดี่ยวอ้างว้าง รักจะนำทาง ให้เธอก้าวต่อไป เพียงเธอเชื่อใจ ว่าจักรวาลอยู่ข้างเธอ เธอไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องเป็นใคร เธอคือคำตอบที่ไม่ต้องใคร รักโดยไม่ต้องขอ ไม่ต้องร้องไห้ แค่ดำรงอยู่ต่อไป ให้ใจได้ยิ้ม แค่เธอเปิดใจ ให้มันไหลผ่าน ไม่ต้องไขว่คว้า ดิ้นรนประสานจักรวาลนั้นเข้าใจต้องการ วันคืนหมุนผ่าน ยังเคียงข้างเธอ ความรักเติบโต เมื่อเธอเชื่อใจ ยินยอมปล่อยให้ แสงในใจนำทาง แม้ทางมืดมิด โดดเดี่ยวอ้างว้าง รักจะนำทาง ให้เธอก้าวต่อไป เพียงเธอเชื่อใจ ว่าจักรวาลอยู่ข้างเธอ ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีกรอบเก่า ไม่มีความเศร้า หรือเงาของเงา รักคืออ้อมแขน คอยโอบกอดเรา เบิกบานไม่เหงา ที่อยู่ข้างเธอ